จริงๆ คือคุณโอ๊ตไม่ได้ร้องจริงนะ ผมร้องให้คุณโอ๊ตอยู่เป็นมันซับ คุณโอ๊ตเป็นไมค์เปล่าไมค์ของเล่น ไมค์ไม่มีฐานด้วยซ้ำไมค์คุณโอ๊ตอะเดี๋ยวไปรอดู
เออ พี่ลิฟให้ตรงนะอ้าวจบแล้วเหรอ
เรามีเพลงสนุกๆด้วย แล้วก็แบบจะกระโดดให้มันเวทีแหลกไปเลย
ที่แหลกแหลก
บอกเลยว่าอาจจะยังอาจอาจจะยัง อาจจะยังไม่อยู่
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมมีใครบ้าง ปึ้ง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 ขึ้นชื่อนะครับ วันนี้พวกเรามาเหยียบที่นี่เป็นครั้งที่ สอง ซึ่งวันนี้เรามากับงาน T-Day Music Playground ครับผม ใช่ครับ แล้วก็วันนี้แน่นอนมา T-Day Music Playground แปลว่าวันนี้เราก็มาโชว์ครับผมมาร้องเพลง แล้วก็มาเต้นเป็นไง เดี๋ยวไปดูดีกว่า <laughs> ตอนนี้รอ blocking ครับ รอ sound check นี่คุณโอ๊ตขึ้นไปแล้วตอนนี้คุณโอ๊ต อยากขอเป็นคนของเธอ เมื่อเธอเห็นมา จริงๆ คือคุณโอ๊ตไม่ได้ร้องจริงนะ ผมร้องให้คุณโอ๊ตอยู่เป็นมันซับ คุณโอ๊ตเป็นไมค์เปล่าไมค์ของเล่น ไมค์ไม่มีฐานด้วยซ้ำไมค์คุณโอ๊ตอะเดี๋ยวไปรอดู
จะกลับมาได้ไหม เออ พี่ลิฟให้ตรงนะอ้าวจบแล้วเหรอ ก็เมื่อกี้นะครับไป sound check มาเพลงแรก วันนี้เปิดด้วยเพลงจีบนะครับ นี่เพลงจีบไม่ใช่ไม่ใช่กินจุบจิบ
กินจุ๊บจิบกินจุ๊บจิบกินจุ๊บกินจิบกินจุ๊บจิบ
ทำอะไรครับ
นั่งไง รอ blocking ถ้าฉันต้องร้องคนเดียวอันเนี้ย
เดี๋ยวผมช่วย
โอเค ได้
คุณเอาอาจจะยังไมค์สองตัวไหมล่ะ
เอาสิ
เดี๋ยวผมลอง
ร้องปะล่ะกล้าร้องปะล่ะถ้าคุณร้องกับผมผมก็โอเค
ได้
ตามนั้นนะทุกคน
ได้ เดี๋ยวไปรอดูครับ
หมดแรงแล้วครับ หยอกจะบอกว่าเรามาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว เริ่มคุ้นชินมากขึ้น จะรู้สึกธรรมชาติมากขึ้น nature nature อะ natural อะ natural more more natural natural
อันนี้ธรรมชาติเกินเต้นเป็นลิงเลยเมื่อกี้
คุณเมื่อกี้เกือบโดดลงเวทีละ เกือบแบบมันเกินเนาะพี่ดีมมันไหมโอ๊ต
เดี๋ยวผมเป็นนักข่าวเอง สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับโอ๊ตนะครับ นักข่าวจาก Moonlight Glow นะครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์น้องๆนะครับ จากซีรีส์เรื่อง Magic Move ทำนายทายรักนะครับ เป็นไงบ้างครับน้องดีมวันนี้ตื่นเต้นไหมครับ การมาแบบ T-Day อันนี้เป็นครั้งที่ สอง ของเราแล้วใช่ไหม
เนื่องจากเรามาครั้งที่สองแล้วเนาะเราก็เราคุ้นชินกับสถานที่มากขึ้นดีกว่า เราไม่ได้แบบโลกหรือว่าแบบตื่นเต้นใจสั่นเหมือนครั้งที่แล้ว ตอนนี้เราแบบ enjoy มากขึ้นนี้ แล้วก็เรามีเพลงสนุกๆด้วย แล้วก็แบบจะกระโดดให้มัน เวทีแหลกไปเลย
ที่แหลกแหลก
ช่วงนี้ขยี้อยู่ให้แหลก
ไปเลย
บอกเลยว่าอาจจะยังอาจอาจจะยัง อาจจะยังไม่อยู่
อยากขอเป็นคนของเธอ ที่เธอหันมา เธอยังเป็นอย่างเดิมอยู่หรือเปล่า ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธอเป็นคนเจ้าชู้ baby I don't wanna be your man.
โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็โชว์กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็หวังว่าทุกคนนะจะสนุกนะครับกับโชว์ของพวกเรานะครับ พวกเราเนี่ยก็สนุกเหมือนกันที่ได้โชว์ให้กับทุกคนดูนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันงานหน้านะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
เสียงกรี๊ด